บิตคอยน์วันนี้นะครับหลุดดิ่งลงมาอีกแล้วนะครับผมก็จากที่เมื่อวานเนาะลงมาอยู่ในโซนประมาณ สองหมื่นห้าพัน วันนี้นะครับก็ปิดเมื่อคืนเลยเมื่อเช้าเลยเพิ่งลงมาสดๆร้อนเลยก็ลงมาแตะครับอยู่แนวประมาณ สองหมื่นเจ็ดร้อย แล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นการลงที่รวดเร็วมากๆถ้าดูจากกราฟเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเขาปรับตัวลงมานะจากจุดที่เราเคยคุยกันไว้เนาะเอาแค่ตรงนี้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้จุดที่ใครดื้อไว้เนี่ยก็ค่อนข้างจะขาดทุนไปเยอะพอสมควรนะครับจากจุดยอดตอนนี้มาดูแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ดีกว่าครับถ้าจากจุดยอดนะตอนนี้บิตคอยน์น่าจะอยู่ประมาณราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดเทียบในการปรับตัวลงมานะครับเดี๋ยวตัวกราฟจะเป็นยังไงต่อนะครับมันน่าจะเริ่มใกล้ๆกับตัวได้หรือยังหรือว่ามีแนวไหนที่น่าสนใจไหมเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันครับสวัสดีครับแชมป์เองครับและนี่ก็คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลก cryptocurrency และบิตคอยน์มาสู่เรื่องฟังครับคลิปนี้นะครับก็มาอยู่กันในช่วงของการวิเคราะห์กราฟนะครับประจำวันที่ สิบสี่ นะครับเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้าโดยวันนี้นะครับเดี๋ยวผมอาจจะขอพูดแค่สักตัวสองตัวแล้วกันครับก็คือจะเป็น Bitcoin กับ Ethereum เนาะซึ่งเป็นตัวหลักของตลาดเพราะว่าจริงๆวันนี้ผมเจ็บคอมากเลยครับเนาะก็ยังรู้สึกว่าจริงๆมันมันมันเจ็บมาก่อนหน้านั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าไปกินผงชูรสนะครับไปกินอาหารที่มันมีผงชูรสเยอะก็เลยมีความรู้สึกว่าเหมือนแพ้ครับมีเสลดแล้วก็เจ็บคอก็เลยก็เลยอาจจะต้อง save คอไว้เนาะเดี๋ยวกลัวมันจะแตกไปมากกว่านี้แล้วจะทำคลิปไม่ได้เลยนะครับก็อาจจะขอเพื่อนๆแล้วกันว่าช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดหลายตัวมากนักนะครับก็อาจจะเน้นเน้นเนาะว่าเดี๋ยวมีตัวไหนเดี๋ยวผมอาจจะอาจจะนะเดี๋ยวไปวิเคราะห์ทิ้งไว้ที่หน้า Facebook ดีกว่านะครับนะทิ้งไว้ทิ้งไว้หน้า Facebook ค่ะดังนั้นเนี่ยใครสนใจนะครับจะดูบทวิเคราะห์เนาะอาจจะลงให้ช่วงค่ำๆเย็นๆวันนี้นะครับก็พิมพ์มาไว้เลยนะครับตัวไหนอยากให้วิเคราะห์นะส่วนตัวเก่านี่ผมขอยกยอดแล้วกันนะครับเนื่องจากคอเจ็บค่อนข้างพอสมควรเลยโอเค เรามาดูในส่วนวันนี้เดี๋ยวผมจะพูด Ethereum แล้วก็ บี เอ็ม btc แต่ก่อนที่ไปรับชมนะครับผมขอฝากนะครับเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับในคลิปนี้นะก็ช่วยกดไลค์เยอะนะทางผมจะได้รู้นะครับว่ามีเพื่อนๆนะครับยังติดตามผมอยู่นะครับเพื่อที่จะได้มีกำลังใจนะในการมาทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้ดูกันโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่า มาเริ่มในส่วนของตัว Bitcoin นะครับ Bitcoin ตอนนี้เนาะก็ อ่า เรียกได้ว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนิดนึงแล้วกันอ่ะตอนนี้นะครับก็แผนเราเนาะก็จะเป็นลักษณะของการขึ้นหนึ่งนะครับลงสองไปสาม สี่นะครับแล้วก็ห้านะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นจุดเนาะที่เราที่เราตามกันอยู่นะครับว่าในขาสุดท้ายตรงนี้เป็นขึ้นสี่เนี่ยเรากำลังมองกันอยู่ซึ่งลักษณะการลงของมันเนาะก็จะเป็น เอ บี ซี ซึ่งอันนี้เราตามกันมานานแล้วครับชุดนี้นะเราตามกันมานานแล้วแล้วก็เรามองอยู่แล้วว่าเนี่ยมันน่าจะลงมาแถวนี้ได้อยู่แล้วนะครับทีนี้เป้าที่เรามองไว้จริงๆในการจบชุดนี้เนี่ยคือที่ไหนครับคือราวๆประมาณ สองหมื่น หรือไฮเก่าครั้งที่แล้วนะครับเนี่ยประมาณช่วงช่วง สองหมื่น ครั้งที่แล้วนะครับนี่ก็จะเป็นชุดที่เรารออยู่ว่าเอออาจจะลงมาได้ถึงซึ่งตอนนี้ก็ใกล้ มากๆแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เข้ามาอยู่ในโซนนี้แล้วนะ เรียกได้ว่าแบบอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ นี่เห็นไหมอีกนิดเดียวเท่านั้นครับ จะอยู่บนโซนนี้แล้วนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูใน wave ภายในกันนิดนึงเห็นไหมว่า เนี่ยค่อนข้างจะสอดคล้องกับ wave นะนะครับเนี่ยชุดนี้ก็จะเป็น A B นะฮะแล้วลง C โดย C เนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมมันเข้าใจว่ามันน่าเป็น A B C แล้วก็ชุดนี้เป็น X นะแล้วก็ A B C นะครับแต่ว่าดูดูไปดูดูมาเนี่ยอืม กำลังคิดว่า ถ้าเกิดว่ามันเกิดขา C อีกทีหนึ่ง นะครับมันเกิดเป็น A ลงมาจบตรงนี้ขึ้น B แล้วลง C ขาหนึ่ง ขานี้ลงลึกเลยนะ อืมดังนั้นเนี่ยอาจจะลงได้ถึงตรงนี้นะครับโซนที่เป็นแนวรับด้านล่างประมาณหมื่นสองอ่าหมื่นสามนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าใครได้ดูคลิปที่เป็นคลิป อ่าเก่าๆผมมาเนาะอย่างพวกห้าวิธีรับมือตลาดหมีที่ผมทำเมื่อประมาณเดือนกว่าๆที่แล้วนะครับก็จะเห็นว่าทุกๆ cycle ของมันเนี่ยผมเคยบอกไว้แล้วเนาะอ่ะถ้าเราไปดูกราฟตัว Bitstamp ดีกว่านานสุดทุก cycle เวลาที่กราฟมันขึ้น peak ถึงจุดสูงสุดแล้วมันปรับตัวลงเนี่ยนะครับ มันสามารถลงได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นี่เนาะประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นปะเนี่ยเวลาขึ้น peak แล้วลงนะเนี่ยเนี่ยดูอย่างจริงๆมันต้องไปก่อนหน้านั้นก็มีอีกนะครับนี่ นี่นะดูตรงนี้นะนี่เห็นปะ ชุดนี้เห็นปะมาก่อนเลยเนี่ยตั้งแต่ตอนสามร้อยกว่าเหรียญขึ้น peak เนี่ยลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมนะครับ มีตรงไหนอีกมีตรงนี้เห็นปะขึ้นไป peak นะปีสองพันสิบแปดนะครับนี่ขึ้นไป peak แล้วก็ลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นปะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยดังนั้นปีนี้ถ้าเรามองว่าเอ้ยกะกะว่ามันลงสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเนี่ยมันจะลงมาแถวไหนครับเนี่ย มันก็จะแถวๆนี้แหละเนี่ยแถวๆโซนเนี้ยเนี่ยโซนที่เป็นแนวรับบริเวณตรงนี้ นะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ยังไม่ทิ้งความเป็นไปได้แล้วกันในกรณีที่มันจะมีการปรับตัวลงในลักษณะชุดที่เป็นอะไรครับชุดที่เป็น อ่า A B C แล้วก็ขึ้น X ตรงนี้แล้วก็ชุดนี้จบ A ขึ้น B ลง C นะครับมีความเป็นไปได้ นะครับซึ่งใน sentiment ของโลกตอนนี้เนาะในบริบทของโลกตอนนี้ ยังไม่ได้ทำ คิว ที เต็มที่เลยยังไม่ได้เพิ่มดอกเบี้ยเต็มที่เลยในขณะที่อัตราเงินเฟ้อเยอะขึ้นนะครับ ก็เลยมองว่า ไม่แน่เหมือนกันนะครับแล้วก็โลกเราตอนนี้ไม่ใช่แค่บิตคอยน์นะครับถ้าเราไปดูในส่วนของหุ้นหลายๆตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น อ่า NASDAQ แล้วกันนะครับอ่ะ เนี่ยคุณจะเห็นนะว่า NASDAQ อย่างที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้ ว่ากราฟมันทำโลต่ำลงทำไฮต่ำลงมาเรื่อยๆ คุณจะเห็นนะว่าบริบทตอนนี้ตลาด หุ้นเองก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับเห็นปะคุณเห็นภาพใหญ่ไหมตลาดหุ้นเนี่ย คุณเห็นภาพใหญ่ที่มันจะตกลงได้ไหมเนี่ยตอนนี้ทำไฮต่ำลงลงลงมาเรื่อยๆนะครับ คือตอนนี้ บริษัทอะไรครับหลาย ๆ ที่ที่เป็น Shopee ที่เพิ่งออกข่าวมาเช้าเนาะ Shopee เองตัว Tesla เองตัวหลายที่เนี่ยก็เริ่มมีการ lay out พนักงานออก คือค่อนข้างจะแอบน่ากลัวเหมือนกันดังนั้นเนี่ยผมมองว่า เป็นไปได้ครับในการที่จะลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือในครั้งเนี้ยมันมี quest พิเศษคือเศรษฐกิจที่มันค่อนข้างจะแย่ อาจจะลงได้มากกว่านี้ถ้าลงได้มากกว่านี้แสดงว่าชุดเนี้ยอาจจะไม่ใช่สี่แล้ว อาจจะเจอนี้เลย อาจจะเจอชุดนี้แล้วเราอาจจะ sideway ยาวๆอีกสัก ไม่รู้อะ อีกสัก สองปีนะครับเป็นไปได้ ดังนั้นช่วงเนี้ยใครใครที่อาจจะมองในบริบทตลาดที่มัน ค่อนข้างจะ extreme หน่อยเนาะก็มองว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับในการที่จะเราจะเริ่มไปเก็บตังค์ นะครับ สำคัญสุดนะเวลาที่เรามาลงทุนในตลาดทุนเนี่ย นะครับคือบางคนเข้ามาโดยที่ยังทุนไม่เยอะกับประสบการณ์ไม่เยอะ นะครับไอ้ทุนไม่เยอะแล้วประสบการณ์ไม่เยอะเนี่ยผมไม่ค่อยกลัว ผมกลัวประสบการณ์ไม่เยอะแล้วดันทุนเยอะเนี่ยน่ากลัวครับ นะประสบการณ์ไม่เยอะแล้วดันทุนเยอะเนี่ยโอ้โหแบบ ลงอัดแน่นๆคิดว่าช่วงตลาดขาขึ้นมันคือนิพพานนะครับมันจะขึ้นไปตลอดนะครับ นะทั้งนั้นที่ประวัติส่วนประวัติเก่าๆมาก็มีให้เห็นอยู่แล้วว่ามันจะเวลามันลงมันลงได้เยอะแล้วมันลากได้ยาว เนาะมันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบอ่ะถ้าเกิดว่าคุณช่วงนี้คุณยังไม่มีเงินใช่ป่ะ อ่ะสิ่งสำคัญคือกลับไปทำงานนะฮะใช่ไหมช่วงตลาดหมีใช่ไหมทำงานหาเงินจากหลายๆช่องทางในขณะที่เราก็ฝึกเทรดไปด้วยได้ครับนะแต่ค่อยๆปั้นพอร์ตขึ้นมานะสำคัญสุดเลยคือการทักษะการเก็บเงินนะฮะ saving นะครับผมบอกเลยว่าจริงๆสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถ้าผมให้ให้ใครบอกว่าอะไรในเรื่องการเงินการลงทุนสำคัญที่สุด คือทักษะการออมเงินครับ ออมยังไงให้เรามีเงินก้อนขึ้นมาทำงานยังไงให้หักเข้ามาจากรายรับใช่ไหมรายรับที่เข้ามาปุ๊บหักเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น saving หรือมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ นี่คือทักษะที่สำคัญมากๆเลยในการที่จะสร้างพอร์ต แต่เรากลับไปโฟกัสที่อะไรครับเทคนิคอลเพื่อที่จะสร้างพอร์ตกัน คือไม่ได้บอกว่าเทคนิคอลไม่ดีผมใช้เทคนิคอลเป็นหลัก <laughs> นึกออกอ่ะแต่เพียงแต่ว่า ก่อนที่เราจะมาเทรดด้วยเทคนิคอลเทคนิคอลมันเป็นกระพี้เล็กๆของการเทรดทั้งหมดนะครับมันมีเรื่องราวมากมายมันมี ทั้ง mindset การลงทุนใช่ไหมที่จะต้อง mindset การลงทุนมันต้องอาศัยประสบการณ์ ทั้งในเรื่องของ money management นะครับ money management นี่ง่ายสุดแต่ทำยากสุดหลักการเข้าใจง่ายมากแต่ทำยากสุด นะครับจนไปถึง technical analysis ซึ่ง technical analysis เป็นเปอร์เซ็นต์ในการเพิ่มโอกาสแค่นั้นเองมันไม่ใช่กระพี้หลักในการที่จะมาเล่นให้ได้เงินเลย นะครับตรงนี้เองก็ฝากไว้นะครับว่าเนี่ยช่วงนี้เราอาจจะเจอตลาดที่มันแย่แต่ว่าในคนที่เป็นกลุ่มของพวกนักเทรดเก็งกำไรหรือฟิวเจอร์ครับเรามีโอกาสในการทำกำไรได้เรื่อยๆนะ พามซะยาวเลยมาดูกราฟกันต่อโอเคนะ มาดูที่อ่า time frame day นะครับเนี่ยอ่ะเนี่ย time frame day ก็จะเห็นเนาะชุดนี้คือชุดที่เราตามกันมาตลอดครับนี่ตรงนี้นะก็คือชุดขา A เนาะชุดขา A ตรงนี้นะครับอ่ะเราตามว่ายังไงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับเรากำลังอยู่ในคลื่นขาสุดท้ายที่เป็นคลื่นห้าซึ่งตอนนี้เรากำลังเล่นกันอยู่นะครับอ่ะขอลบแล้วกันนะผมขอลบทั้งหมดเลยเพื่อจะได้ไม่เกะกะสายตานะครับ เข้ามาตรงนี้อ่ะทีนี้เรารู้แล้วว่าตรงนี้ชุดนี้ทั้งหมดเป็นชุดห้าใช่ไหม ชุดห้าประกอบด้วยอะไรครับประกอบด้วยตรงนี้ A B C ขึ้นสี่จบไปแล้วประกอบด้วยครับหนึ่ง สองใหญ่ ลงสามใหญ่เดี๋ยวขึ้นสี่ใหญ่ห้าใหญ่ใช่ปะแล้วก็จะมีข้างในเป็นอะไรครับสามเนี่ยเพิ่งจบไปล่าล่าสุดเลยก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเจอห้าขยายกราฟเนี่ยนะครับมีโอกาสจบสูงเพราะว่าเกิด divergence ที่ขึ้นปลายสุดท้ายนะครับของขึ้นห้าปลายท้ายที่ห้าเป็นอะไรครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าข้างใน ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ผมมองนะ คลื่นเนี้ย หลายคนอาจจะมองว่ามีโอกาสกลับตัวแต่ผมมองว่ามีโอกาสนะครับเป็น สี่ย่อยนะครับเพื่อลงห้าแต่ว่าการลงห้าตรงนี้ใครจำกฎของ Super Extension ได้ไหมครับ ตัวเนี้ยที่เราคุยกันไปเมื่อวานเนาะ คือหนึ่งลงสองตรงเนี้ย เนี่ยครับ กราฟเนี่ยที่เราคุยมาเมื่อวานเรามองว่าเฮ้ยอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆนะ เมื่อวานเนี่ยต้องลงมาตรง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ใช่ป่ะอย่างน้อยๆซึ่งก็ลงมาแล้วยังไม่เจอจุดกลับตัวนะลงมาไหนอีกครับ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ซึ่งก็ลงมาเพราะเป็น Super Extension ใช่ไหมเพราะเวลามันหลุดมาตรงเนี้ยให้เราอนุมานเลยว่าเราเจอ Super Extension แน่ๆนะครับมันก็จะหลุดลงมานะครับทีนี้ถึงตรงนี้มีจุดกลับตัวยังก็ยังไม่มีเห็นป่ะคุณดูกราฟสี่ชั่วโมงสิแท่งแดงรัวๆเลยคุณจะเอาอะไรมากลับตัวใช่ป่ะไม่มีแท่งเทียนกลับตัวไม่มี divergence เลยสักอย่างนะครับจนมาถึงตรงนี้ครับนี่โซนนี้นี่ที่เป็นโซนเข้าใกล้นี้มากๆเริ่มมี divergence อ่าเริ่มมี divergence เริ่มมีแท่งเทียนอะไรครับเริ่มมีแท่งเทียน combination ที่บ่งบอกเป็นการ rejection สองตัวนี้แท่งแดงมีเขียวขึ้นมาประมาณนี้เวลาเอามาบวกกันมันจะได้เป็นแท่งแบบไหนครับเป็นแท่งอย่างนี้ นึกออกปะเนี่ยไม่เห็นภาพอ่ะอ่ะอ่ะ ย่อเข้าไปอ่ะ ผมก็ ใช้ง่ายๆแล้วกันนะเนี่ยไอ้สีแดงตรงเนี้ยเวลาที่เราลากเห็นปะ ลากออกมามันคือเราสามารถเอาเขียวกับแดงมาลบกันได้ใช่ปะซึ่งตรงนี้มันก็จะกลายเป็นอะไรครับเหลือแท่งแดงสัดส่วนประมาณเท่านี้ ที่เหลือก็จะเป็นหางแบบนี้นะครับเห็นปะนี่ก็จะเป็นแท่งแบบไหนครับรูปแบบที่เราเล่นกันก็คือ rejection อ่า rejection ซึ่งเวลาเราเจอ rejection บวก divergence อ่ะมีโอกาสในการเล่นกลับตัวแต่กลับตัวตรงเนี้ยถ้าเรานับขึ้นขึ้นเลยไหมไม่มันขึ้นสี่ นะครับแต่ก็เป็นโอกาสในการเล่นทำกำไรได้ นะครับเนาะก็เป็นโอกาสในการเล่นทำกำไรได้แต่ผมไม่แนะนำนะ ผมไม่แนะนำผมอยากรอให้ขึ้นสี่ตรงนี้แล้วจบลงห้าเกิด divergence ในภาพรวมใหญ่แล้วเราค่อยมองกันในการขึ้นขาอะไรครับขึ้นขาขา B ตรงนี้ นี่ เนาะขึ้นขา B ตรงนี้ดีกว่า นะครับเล่นฝั่งนี้น่าจะมีกำไรมากกว่านะครับมีโอกาสในการทำกำไรมากกว่าเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว btc มาดูตัวต่อมาครับที่หลายคนค่อนข้างจะเป็นห่วงกันพอสมควรเลยนะครับนั่นก็คือในส่วนของ Ethereum นะ Ethereum ก็นะครับหลังจากที่หลุดเนาะโซนสำคัญมากๆของมันลงมาเนี่ยแน่นอนครับก็ถล่มนะถล่มยับนะครับนี่เนาะร่วงลงมาตอนนี้ต้องบอกว่าเหลือที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ละนะครับทีนี้ มาดู แนวตรงนี้นะจริงๆก่อนหน้านี้มันจะมีแนวตรงนี้ที่เป็นแนวรับของเขาแต่หลุดลงมาแล้วนะ หลุดแนวรับที่เป็น top ลงมาแล้วนะครับนี่ จริงๆเรามีแนวรับสองแนวครับมีแนวตรงนี้เนาะที่มันราคาลงมาชนชนชนไม่ผ่านเห็นปะมันก็ต้านไว้อยู่นานพอสมควรสุดท้ายเนี่ยมันมีตรงนี้ครับตรงนี้ตรงที่เป็นแนวรับที่เป็น top ตรงนี้เห็นปะสุดท้ายก็เอาไม่อยู่ครับหลุดลงมาตอนนี้ราคาลงมาอยู่ เนี่ยครับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับเบื้องต้นผมโดยส่วนตัวนะมันจะมีแนวรับทางจิตวิทยาอันหนึ่งก็คือแนวรับที่เป็นตัวเลขกลมๆนั่นคือ หนึ่งพัน นี่ครับจะมีที่แนวประมาณ หนึ่งพัน อีกแนว นะครับถ้าใครเรียนเรื่องแนวรับแนวต้านจะรู้เนาะเราจะมีแนวรับที่เป็นตัวเลขกลมๆนะครับตัวเลขที่มันพอดีจะมีที่ หนึ่งพัน แต่ปกติแล้วมันลงมาไม่ถึง หนึ่งพัน หรอก มันจะก่อน หนึ่งพัน บางคนก็รู้ว่า หนึ่งพัน คนรอกันเยอะเนี่ยนะครับ จะมีแนวรับตรงนี้อีกทีหนึ่ง หลุดตรงนี้ไปตรงไหนล่ะครับหลุดตรงนี้ไปนู่นครับเจอกันนู่นหกร้อย <laughs> เจอกันนู่นครับหกร้อยนะครับ นะครับเสียวอยู่นะเสียวหกร้อยนี่เสียวดากเลยนะครับนะครับขออภัยครับพูดจาไม่พอ นะอ่ะทีนี้มาดูตรงนี้นิดหนึ่งชุดนี้ คลิปก่อนๆเราก็คุยกันมาเนาะ ว่าเอ๊ะมันน่าจะลง เพราะว่าชุดนี้มันเป็นชุดที่มันลงขึ้นหนึ่งอย่างนี้ แบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นอะไรครับเป็นสาม สี่เป็นห้า นะครับ ชุดนี้เราลงแบบนี้มองแบบนี้มองแบบนี้นะ อ่ะทีนี้เป็นไงต่อ อ่าขึ้นภายในเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนี้สามจบไปแล้ว ตรงนี้สี่ สี่เป็นลักษณะของสามเหลี่ยมนะครับ เนาะเป็น อ่า แบบนี้ นี่เนาะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับก่อนที่จะเบรกลง นะครับอ่ะไม่ใช่สิอ่าสี่ตรงนี้เป็น A B C นี่เป็น A B C C fail และชุดนี้เป็นหนึ่ง สอง เพราะว่าตรงนี้มัน overlap เนาะจำได้แล้ว นี่ ผมมองว่ายังไม่จบเหมือนกัน แต่ชุดการจบตรงนี้เป็นการขึ้นสี่นะครับ เป็นการขึ้นสี่นะ ก็ลุ้นกันนะครับ ขึ้นสี่ก็น่าจะมาแถวๆบริเวณแนวต้านประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ นะ มาแถวบริเวณแนวต้าน เพราะว่าจากเดิมที่เป็นแนวรับเนาะเขาก็จะเปลี่ยนตัวเองเป็นแนวต้านครับ ที่ high เดิมตรงนี้ เห็นปะ เนี่ยที่ตรงเนี้ยที่ high เดิมนะเขาจะเปลี่ยนตัวเองจากแนวรับ ก็จะเปลี่ยนเป็นแนวต้านแทนเพราะหลุดลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับ โทษทีน่าจะเริ่มไวไปหน่อยขอโทษนะครับนะแล้วก็ชุดนี้นะครับผมมองเป็นแค่การ rebound เพื่อขึ้นเพื่อลงต่อนะครับ ก็น่าจะลงมาแถวแนว หนึ่งพัน มันจะได้จบห้าขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่จบนะก็จะเหมือนสอดคล้องกับตัว btc นะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับสองกราฟเบาๆ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ แต่ว่าแต่ว่านิดนึงนะครับ ผมขอชี้แจงในส่วนของ Discord ของผมก่อนแล้วกันนะครับ เนื่องจากหลายๆคนเข้ามาแล้วยังมีคำถามเยอะพอสมควรนะครับ ใน Discord ของผมเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองห้องนะครับ มีทั้งหมดสอง สอง สองฝั่งใหญ่ๆนะครับ ก็จะมีห้องสำหรับสมาชิกทั่วไปครับ อันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะกดเข้าได้ที่ปักหมุดเลย ห้องนี้เราสามารถจะมีห้องพูดคุยอยู่นะ มีอะไรก็ให้มาถามกัน แล้วก็เป็นไปได้แท็กผมนะครับ เป็นไปได้แท็กผม เพราะว่าบางทีผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ว่าใครจะตอบอะไรนะครับ ทีนี้อ่ะ อันนี้สำหรับสมาชิกทั่วไปนะนะครับ ก็คือสามารถจะแท็กได้ตามนี้เลย ทีนี้ ประมาณนี้ ทีนี้มันจะมีอีกห้องนึงครับ นั่นก็คือในส่วนของห้องที่เป็นห้อง Membership มันจะเขียนอยู่นะครับ ซึ่งหลายคนเข้ามาเขาก็จะมาทักถามว่าห้องไหนห้องไหนเป็นยังไงอยู่ไหนอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆผมทำคลิปอธิบายไปหมดแล้วเนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดูกันก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเนี่ยครับเข้ามาจะมีเขียนอยู่นะ ห้องสำหรับสมาชิก ซึ่งห้องตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นสมาชิก Membership ของทาง YouTube Discord คุณจะไม่เห็นห้องนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง มันจะมีห้องที่เป็นห้องการบ้านผมนะครับ คือห้องนี้ผมบอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีความรู้พื้นฐาน เกี่ยวกับการเทรด ไม่ต้อง สมัครมาดูห้องนี้นะครับ อันนี้พูดตรงๆเลย เพราะว่าคุณจะเข้ามาแล้วคุณอาจจะไม่รู้เรื่อง เพราะห้องนี้สำหรับเราเล่นกันจริงๆ เป็นห้องที่เราเอาไว้เล่นแบบ practice กันจริงๆเลย จะไม่มีมาสอนพื้นฐานอะไรแล้วนะครับ มันนั้นนี่เข้ามามันงงแน่ๆ ถ้าเกิดคุณไม่มีพื้นฐานมา แล้วถ้าไม่มีพื้นฐานทำไง แน่นอนผมแนะนำครับ ให้ไปดู playlist ที่ผมทำไว้นะครับ สอนพื้นฐานเนาะ อย่างน้อยคุณต้องเข้าใจเรื่องอะไรบ้าง checklist candlestick นะครับเรื่อง divergence แนวรับแนวต้านนะครับ risk reward ratio money management พวกนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีคุณไม่ไม่รู้เรื่องแน่ๆนะครับ อันนี้เรื่องที่หนึ่งเนาะ หรือถ้าเกิดว่าใครพอจะมีทุนทรัพย์หน่อยนะครับ ผมก็มีคอร์สที่จัดเรื่องพวกนี้ไว้แล้วนะครับ รวมถึงแบบเรื่องที่มันอาจจะ advance มากขึ้น ก็ไปดูที่คอร์สเรียนผมได้ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างก็ลองไป ดูแล้วกันนะครับ ทีนี้มันจะมีห้องสมาชิกเนาะที่แบบก็ ก็คุยกันทั้งวันนะเทรดกันทั้งวันนะครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่แบบมีเพื่อนเทรดนะอันนี้จะเป็นห้องกลุ่มแบบนั้นแล้วก็มีข่าวสารแจ้งอะไรในโลก crypto อะไรก็ว่าไปครับห้องแชร์แผนห้องอะไรพวกนี้ นะครับก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็หลักๆเลยจะมี สองสาม ห้องที่ active กันตลอดนะครับก็ใครสนใจก็ประมาณนี้ละกันแต่ผมแนะนำที่ผมจะมาชี้แจงก็คือว่า ถ้าไม่มีพื้นฐานจ้องจะมาลอกอย่างเดียว อันนี้คือมันไม่ได้ทำมาเพื่อลอกผมไม่ได้ทำมาเพื่อลอกผมไม่ได้ทำมาเพื่อบอกสัญญาณไม่ได้ทำแบบนั้นแต่เราทำเพราะเราเทรดกันจริงๆทำไมไหนผมไม่ได้เทรดผมไม่บอกนะครับนะก็เราเทรดแล้วก็มีเสียก็เสียให้ดูก็เสียกันบ่อย <laughs> นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนน่าจะพอได้ไอเดียนะในส่วนของกราฟวันนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะชอบนะอย่าลืมไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ให้ผมจะได้รู้นะแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปหน้าให้เพื่อนๆฟังสำหรับวันนี้นะผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับให้ในวันที่ตลาดแดงๆแบบนี้กับเพื่อนๆทุกคนเนาะก็หวังว่าตรงนี้จะเป็นบทเรียนนะครับให้เราสามารถที่จะผ่านได้ในปีต่อๆไปทุกคนนะครับเวลาที่เข้ามาในการลงทุนมันย่อมมีครั้งแรกอยู่แล้วนะครับและครั้งแรกของเราบางทีเราก็อาจจะไม่ได้รู้แล้วก็ประมาทอะไรไปนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติมากๆในการลงทุนผมเองก็ผ่านมาแล้วนะครับปีสองพันสิบแปดก็เป็นปีที่ผมแบบหลายๆครั้งผมก็มีแบบแอบเจ็บมากๆเหมือนกันแต่ว่าในส่วนตัวผมเราก็สู้มาต่อเนาะแล้วก็เราก็ค่อยๆปรับตัวนะครับเข้าใจตลาดให้มากขึ้นยอมรับในสิ่งที่มันเป็นจริงๆเราไม่ได้อวยตลาดนะคือตลาดมันเป็นตลาดตลาดนี้เป็นตลาดที่มันจะเอาเงินจากคนที่แพ้ไปอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่เงินที่ใส่เข้ามาสุดปุ๊บมันก็จะมีเงินออกไปแล้วเงินออกไปเนี่ยมันหาใครครับมันก็หาแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดเท่านั้นเองเพราะว่าคนในตลาด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แพ้อยู่แล้วนะครับเนาะก็อันนี้ก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนได้ฟังกันสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสวัสดีครับ